สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้ากินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อนี้ต้มยำทะเลพี่น้อง ต้มยำปลาหมึกกุ้ง นี่อาหารของน้องลุงขัวกุ้งใส่ไข่ขัวไข่ใส่กุ้ง อันนี้สุปหน่อไม้อ้นน้อยเห็ดจ้ามามามากินข้าวแลงนำกันบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องยามแลงเด้อจ้ามามากินข้าว
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแลงพี่น้อง
อืม
สบายดีพี่น้องมาจุกุทุกคน
ต้มแซ่บพี่น้องฝีมือสาวน้อยนะ
ต้มยำต้มยำ
อืม
สีมืออ้นน้อยอ้นใหญ่เห็ดน้ำกันพี่น้อง
ต้มยำ
ร่วมมือกัน
ต้มยำทะเล
ร่วมมือกันเฮ็ดเด้อจ้า
ต้มแซ่บต้มใส่พริกผง
หากินแต่แนว
แซ่บ
หาแต่ของแซ่บๆไม่ค่อยดีนะเจ้า
ๆอ๋อ
โอ้แพงผัวนี่แล้ว
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยกินข้าว
กินกุ้งพี่น้อง
หมักกินอาหารทะเลสังเกตถึงเนาะอาหาร
มักพี่น้อง
มักบ่
มัก
หาเงินเก่งๆกินคู่มื้อก็ได้
ใส่ใบหมักสังมาขางเนาะ
เป็นยังไงกัน
อืมใบสังสุกแล้วไหม
โอ้
กันเว้าบ่
บ้านคอยมีอยู่
บัดได้บางครั้ง
สมเป็นน้ำเลย
อธิบายบ่เป็นหรอก
มามามาพี่น้องมาจุกุทุกคน
โดน โดนเป็นน้ำคนเดียวก่อน เขาคิดบ่ออกหรอกตอบนั่นนั่นเฮ้ย
เป็นน้ำตอน
ใบน้อยๆหอมๆ
ดำ
หมากมันก็หอม
หมักมันกินได้
สังค่ะ
อืม
ใบน้อยๆมนๆ
เออ อืมมันอยู่ป่ามันบอก
อยู่ป่าอยู่
ไม่ว่ะ
อยู่ป่า
บ้านกันมั้ย
อยู่บ้านก็มีแล้วแต่มันสิเกิด สัง
เอาเพิ่นก็จะเอามากินกับแกงของมัน
อืม
อืม
น้องลุงยังอาบน้ำอยู่พี่น้อง อันนี้ของเพิ่น
ฮ้อนพี่น้องเลยอันนี้ก็ ฮ้อน
เอาฮะ เนาะ
แม่น
ห่างกายกะบ่ค่อยนั่นแน่เห็นจืดชืดอิหยังบ่งามในหูในตาก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อบ่มีกระจิกกระใจแต่ง
น้องอ้นคือเมื่อยเนี่ยล่ะเมื่อยพี่น้องเพิ่นเมื่อยไอ
เพื่อน มันแดดความน้ำมือ
ไอแล้วก็เจ็บหัวแล้วก็มันแบบร้อนอ้าวแน่
อืม
กระทบกระทั่งเข้ากัน
มันก็บ่มีเวลามาแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
สังเกตลูกหมาน้อยจะไปนอน ลูกหมาน้อยจะไปนอนของน้ำ ความแดด
อยากแต่งอยู่อยากงามอยู่ ให้วิทย์ลูกไปก่อน
จะเอากว่าเก่า จะเอากว่าเก่าเหรอ
สีส้มกว่าเก่าติ
แบบแล้วแต่เก่าถ้าเอาสีแดงสีขาว บัดนี้ซักใส่เลย นั่นนะ สีส้มเหรอ
มันมีบ่ท่าเอาผัวว่าซักได้เลยเหรอ
จังเวทาเนาะที่อยู่ก็ซักเอา
ขอบอืมขอบ
เอากระเบยซ้ำก็จึงบ่คือโซมแม่นนะ
ขอบ ขอบตาคือกัน ซักแบบ ซักสีดำกันเลย
เมียงามผัด ไปใส่บ่ได้แล้วบาทนี่เอาอีกแล้วเนาะ ถ้าว่าจะไปหลอกตลาดซื่อๆก็ยังหูปึ้งเลยพี่น้องเอ้ย
เดินที่แต่งงาม เจ็บมันโยดจัง ได้มาพอดีลูกมะอืมคืองามแท้อีหละ
เอามา แล้วเอาจานให้จานตักข้าว
โอ้ย บ่เห็นใส่แต่เฮิงละสุดนี่
มาเลยไหม
เหมาะกับเพิ่นแต่แท้สีฟ้านี่
เอากระดาวอ่ะจานข้าว
น้องลุงพี่น้องเอ้ย
อ้าวปวดขนาดเจ็บท้อง
ของน้ำบ่
เจ็บท้อง
กินน้ำบ่พี่น้อง แซ่บบ่ อืมพริกน้ำปลาเฮานี่ผะโตะเอามาไหม อืมได้
ทางหนองหัวขักอุสีซอย ขักแต่เสียงหัวเล่านะบ่าวเนาะ เติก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 เราหัว
แล้วหัวเป็นตะม่วนได้ เรื่องก็บ่ค่อยม่วนปานใดดอก
เนาะหมดแล้วเนาะ
หัวอันหัวแบบม่วนม่วนกว่าเรื่องอะนะ คือกันกับเบิ่งหมอลำนี่แหละเนาะ ที่จริงเอาเบิ่งบ่เป็นตาหัวปานใดเราเบิ่งเป็นหัวแต่ว่าว่าสิ
เนาะ
สมมุติเนี่ยนะ
อืม
เพื่อ พี่น้องมาให้ติดแอร์โอ้ย บ่สู้ค่าไฟพี่น้องเอ้ยค่า ค่าไฟแพง แน่บ่ได้ดอก ถ้าติดแอร์นี่ค่าไฟพุ่งขึ้นมาเป็นพันบาทพุ่น
เนี่ย
อือ
เดี๋ยว
เพื่อนป้าป้าน้อยคือคนอยู่มหาไซใกล้ๆกับเพื่อนอ้นนะพี่น้อง
ต่อเดือน
เพิ่นเคยเสียค่าไฟให้เดือนหนึ่งอ่ะเศร้าไปพันสามสิบปลายพันเพิ่นละติดแอร์เดือนหนึ่งสามแสนปลายสี่แสน เพิ่นติดแอร์ป้าตุ๊ประมาณเป็นพัน พันบาทพันกว่าบาท
เอาไว้จ่ายแนวอื่นก็ยังได้เนาะ
แต่อยู่ไทยน่ะบ่ได้แพงบ่ค่าไฟอยู่ไทยฮะ คือว่าแพงบ่
จัก
เราเห็นเจแม่เสียมแต่เดือนหนึ่งห้าหกร้อย เออสี่สามสี่ร้อยนี่แหละ
เราบ่เครื่องไปจัง
สองเออสองร้อยกว่าบาท
ทั้งเครื่องคาราโกะคาราโอเกะเราคุมื้อ
นั่นแหละ นั่นแหละสี่ห้าเดือนหนึ่งห้าหกร้อยนี่แหละ ค่าไฟเรา
อยู่ลาวค่าไฟแพง
คือว่าประเทศลาวก็เขื่อนไฟฟ้าก็หลายเนาะ ส่งออกต่างประเทศบ่
อืมมันขายฮอตไฟฟ้าพุ เนาะอ้น
นั่นแหละ ขายหอไฟฟ้าให้ต่างประเทศจะได้ครับ แพงแท้
แต่ละจุดเขื่อนนั่นเขื่อนนี่นะ เขื่อนไฟฟ้าหลาย
สู้บ่ได้สู้ค่าไฟบ่ได้พี่น้อง แพง ตายโลด
เขื่อนหนึ่งเขื่อนสอง
ค่าไฟกลัวฮอดค่าลูกเข้าโรงเรียนอีก ใช้พัดลมมาใครแน่พอจ่ายอยู่ ใช้แอร์แล้วบ่ไหว
แต่คนอยากเย็นอยากสบายหลายเออ
พัดลมก็เย็นคือกัน
นี่บ่ต้องซื้ออะนะฮะแบบเจติมอ่ะ พัดลมอะนะฮะใช้น้ำก้อนแล้วก็ เอาน้ำใส่โอ้ยผัดให้เย็นแท้ๆเย็นคือแอร์นี่โอน
อืมเออมนเจ้าว่าอย่าซื้อเด้อแบบนั้นนะ
บ่
มันเพไว
บ่
อืม
เห็นเราผัดอยู่พี่น้องเปิดป้า เย็นแบบคือเปิดแอร์แล้วเย็นแบบมีอายน้ำค่ะนะ แล้วคล้ายๆฝนตกมาใหม่ๆแล้วลมพัดมาลม
มันเพไวว่าซั่น
แบบเออคักนะพี่น้องอายมันออกมานะ
ไปเอาน้ำก่อนเด้อ
น้ำยังมาสิไปเอาให้หันกินนี่เออมาสิไปเอาให้
เอาหยัง
กินทำไม แต่มันเป็นโซมพี่น้องนะ
บ่โทรไม่ได้คนไม่ได้พักผ่อนเนาะ
นอนพักเลย
ก็ก็อยากชดใช้หั้นแหละไผบ่อยากงามเฮ้ย เขาก็อยากงามเบิดหั้นแหละ
น้ำเย็นบ่ กินได้บ่
กินได้บ่น้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดา
มันธรรมดาละ
น้ำบีบมันกระตุก สดแกงมันฮ้อนแล้วเนี่ยไข่เนี่ย แห้ง ขอบใจขอบใจ
น้ำธรรมดาน้ำมันนะน้ำบ่ได้เย็น ตัวเราเห็นผู้ชายอยู่ห้องน้ำแบบตัวนั้น ตัวนี้ๆนะ มาได้พี่น้องเอ้ยสิหมดละ นั่งอยู่ในหม้อพี่น้องบ่ได้หมดต้มบักละลายเนาะอ้น
เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนเด้อที่เขามารับชมเด้อขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
มาลูกมามากินข้าวมา
ไปเด้อพี่น้อง